รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสมควรดานะ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพวยเด้งสันติสุข โรงเรียนบ้านพวยเด้งสันติสุข ตั้งอยู่ที่บ้านพวยเด้ง หมู่ที่สาม ตำบลท่าช้างคล้อง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวม แปด ห้องเรียน มีผู้บริหารหนึ่งคน ข้าราชการครูสิบคน พนักงานราชการหนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคน รวม สิบสาม คน ข้อมูลนักเรียนเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน องค์ประกอบที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำวิชาการ ได้ริเริ่มพัฒนาวางแผนพัฒนามาตรฐานผู้เรียน การจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาดังนี้ การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัยอนุบาลสองถึงอนุบาลสาม แบบ High Scope บูรณาการกับ หก กิจกรรมหลัก การจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาแบบ Active Learning ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดหลักสูตรวิชาเพิ่มเติมการสอนภาษาจีนเบื้องต้น ป หนึ่ง ถึง ป หก มีการวางแผนพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ การนำกิจกรรมจิตศึกษามาใช้พัฒนาผู้เรียน การนิเทศภายในกิจกรรมเยี่ยมชั้นเรียน กิจกรรม เอ เอ อาร์ พี แอล ซี เพื่อนำผลปัญหามาปรับปรุงพัฒนา มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง สอง ด้านการบริหารสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โปร่งใสตรวจสอบได้ ทั้งโครงการอาหารกลางวัน ระบบการเงินบัญชีที่เป็นปัจจุบัน การบริหารกิจกรรมผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนเช่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน กิจกรรมจิตศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การส่งต่อนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เป็นต้น สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการดังนี้ การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีแผนการนิเทศ โดยใช้โมเดลการบริหาร สี่ พี โมเดลเพื่อบริหารจัดการสถานศึกษาประกอบด้วย พี หนึ่ง Participation ความร่วมมือ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาของครู ผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่ายการพัฒนา สอง พี แอล ซี Professional Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาการศึกษา โดยแบ่งชั้นเรียนเป็นสายชั้นได้แก่อนุบาล สอง ถึงอนุบาล สาม ป หนึ่ง ถึง ป สาม ป สี่ ถึง ป หก เพื่อให้แต่ละสายชั้นมีการเรียนรู้ใกล้เคียงกันร่วมกันพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยมีหัวหน้าสายชั้นเป็นผู้ดูแลร่วมกับผู้บริหาร พี สาม Paying Attention การเอาใจใส่ดูแลนักเรียนในทุกมิติ ทั้งด้านการเรียนรู้ ความปลอดภัย สุขภาพ จิตใจ Public Relations การประชาสัมพันธ์ผลงานการจัดการศึกษาต่อสาธารณชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ชุมชนในการส่งบุตรหลานมาเรียน สี่ ด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการดังนี้ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาล้อมรั้วอนุบาล ร้านกีตาร์วัสดุก่อสร้าง บริจาคเงินและวัสดุอุปกรณ์ในการปรับปรุงเวทีโรงอาหารและโรงครัว สถานีตำรวจภูธรอำเภอผาขาวให้ความอนุเคราะห์วิทยากรอบรมเรื่องยาเสพติด และเป็นเครือข่ายลงนาม เอ็ม โอ ยู สถานศึกษาสีขาว เทศบาลตำบลท่าช้างคล้องสนับสนุนงบประมาณในการจัดอบรมต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษาเป็นต้น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนางานตามแบบข้อตกลง พี เอ มีการพัฒนาครูภายใต้แผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan มีการส่งเสริมครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกิจกรรมนิเทศเยี่ยมชั้นเรียน วินัยและการรักษาวินัย ไม่มีเรื่องร้องเรียนร้อยละหนึ่งร้อย การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง ระดับความสำเร็จการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จุดเน้นกายภาพดี พัฒนากายภาพเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ สาม ด้านได้แก่ หนึ่ง ความปลอดภัย มีป้ายเตือนจุดอันตราย ล้อมรั้วจุดเสี่ยง ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารให้ปลอดภัย สอง ความสวยงาม เช่น ทาสีอาคาร สนามเด็กเล่น ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ สาม สร้างแหล่งเรียนรู้ ได้แก่ โครงการเลี้ยงไก่เพื่ออาหารกลางวัน แปลงเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ห้องเรียนการงานอาชีพ มีคุณภาพสูง หนึ่ง การศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนบ้านพวยเด้งสันติสุขเพื่อพัฒนางาน สอง การวางแผนเพื่อการบริหารจัดการโดยเน้นการมีส่วนร่วม สาม การดำเนินการสร้างคู่มือการนิเทศภายใน ผลการดำเนินงานในองค์ประกอบที่หนึ่งของนางสมควรดานะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพวยเด้งสันติสุข ส่งผลให้ชุมชนเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาในการบริหารจัดการศึกษา ทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกปี ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามข้อมูลวันที่ สิบ มิถุนายนดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสมควรดานะ ได้ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย ไม่เคยถูกดำเนินการทางวินัย ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด จากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพวยเด้งสันติสุขของนางสมควรดานะ ได้มีปณิธานแน่วแน่ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียนมีสมรรถนะเหมาะสมตามช่วงวัยในทุกด้าน เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านพวยเด้งสันติสุขเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ออกไปสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ